หนังสือมัลติมีเดียส่งเสริมการอ่านและการเขียน ใจความสำคัญ ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เรื่อง ล่าขุมทรัพย์จากบทความ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จัดทำโดย นางปริญภรณ์ อุไรรัมย์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่
สวัสดีค่ะ นักล่าขุมทรัพย์ตัวน้อยๆทุกคน วันนี้ครูไม่ได้จะพาไปขุดทองขุดเพชร แต่ครูจะพาทุกคนออกเดินทาง ล่าขุมทรัพย์แห่งความรู้ที่ซ่อนอยู่ในบทความน่าสนใจ นักเรียนรู้ไหมคะว่า ในแต่ละบทความ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราววิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หรือสาระน่ารู้รอบตัว ล้วนซ่อนสมบัติสำคัญไว้ให้เราได้ค้นหา นั่นก็คือ ใจความสำคัญ แล้วเราจะหาขุมทรัพย์นั้นได้อย่างไร ครูมีแผนที่วิเศษให้ นั่นคือ เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม และอย่างไร วันนี้ใครพร้อมจะเป็นนักผจญภัยออกค้นหาขุมทรัพย์จากบทความกับครูบ้างคะ เตรียมตัวเลยค่ะ เพราะการล่าขุมทรัพย์แห่งสาระน่ารู้จากบทความกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ก่อนอื่น นักเรียนต้องเข้าใจความหมายของบทความก่อนนะคะ บทความคือเรื่องราวที่คนเขียนขึ้นมา แล้วนำไปเผยแพร่ในหนังสือ หนังสือพิมพ์ หรือในอินเทอร์เน็ต จุดประสงค์ก็เพื่อเล่าข่าวสาร ความรู้ หรือความคิดเห็น ให้ผู้อ่านเข้าใจ โดยแต่ละบทความจะมีเรื่องสำคัญเพียงเรื่องเดียวที่อยากบอกผู้อื่นค่ะ
บทความมีความสำคัญคือ ช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจสาระสำคัญของเรื่องได้อย่างรวดเร็ว เป็นพื้นฐานของการคิดวิเคราะห์ และการสรุปความรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเขียนถ่ายทอดเนื้อหาอย่างย่อได้ตรงประเด็น พัฒนาทักษะการอ่านที่เชื่อมโยงไปสู่การเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระวิชา
ประโยชน์ของบทความ บทความมีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ผู้อ่านสามารถจับใจความสำคัญไปใช้ในการเรียน การทำรายงาน หรือการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง สอง ช่วยให้การจดจำข้อมูลมีประสิทธิภาพ เพราะผ่านการกลั่นกรองและย่อความ สาม พัฒนาทักษะการเขียนเชิงสรุปที่เป็นระบบ กระชับ และเข้าใจง่าย สี่ ส่งเสริมการคิดอย่างมีเหตุผล และการแก้ปัญหาที่อ้างอิงจากข้อมูลจริง
ประเภทของบทความ บทความแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท คือวิชาการ วิเคราะห์ แสดงความคิดเห็น เชิงวิจารณ์ และสารคดี โดยแต่ละประเภทมีเป้าหมายและวิธีการเขียนต่างกัน ทั้งหมดล้วนมุ่งให้ผู้อ่านได้ความรู้ ความคิด หรือความเพลิดเพลินตามลักษณะของเนื้อหาที่ผู้เขียนนำเสนอ
บทความวิชาการ เป็นความเรียงขนาดสั้น มุ่งถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการในศาสตร์ต่างๆ ตัวอย่าง บทความทางสังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แพทยศาสตร์
บทความวิเคราะห์มีเนื้อหาเกี่ยวกับสภาพการหรือปัญหาในสังคม ผู้เขียนจำแนกและอธิบายตามหลักวิชาการ ชี้ให้เห็นสาเหตุ ความสำคัญ และผลกระทบ ตัวอย่าง บทวิเคราะห์เศรษฐกิจ การเมือง การศึกษา
บทความแสดงความคิดเห็น มุ่งเสนอความคิดเห็นของผู้เขียนต่อประเด็นใดประเด็นหนึ่ง อาจเห็นด้วยหรือคัดค้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องตรงกับผู้อื่น ตัวอย่าง บทความแสดงความคิดเห็นต่อปัญหาสิ่งแวดล้อม การใช้เทคโนโลยี
บทความเชิงวิจารณ์ เน้นการประเมินคุณค่า ติชม มักเกี่ยวกับวรรณกรรม ศิลปะ ดนตรี ภาพยนตร์ การแสดง ตัวอย่างบทวิจารณ์ภาพยนตร์ บทวิจารณ์หนังสือ
บทความสารคดี เนื้อหามีสาระน่าสนใจ ให้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน เน้นสาระความรู้เป็นหลัก ใช้กลวิธีการเขียนให้อ่านสนุก ตัวอย่างเช่น สารคดีชีวประวัติ สารคดีท่องเที่ยว สารคดีเชิงบันทึก
ขั้นตอนการอ่านและการเขียนใจความสำคัญจากบทความด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช หนึ่ง อ่านเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเข้าใจภาพรวม และตั้งคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร สอง ค้นหาคำสำคัญหรือประโยคที่ซ้ำๆและเป็นสาระหลัก สาม เขียนสรุปใจความ โดยเรียบเรียงสาระสำคัญให้กระชับ ชัดเจน สี่ ตรวจสอบความครบถ้วนให้ประโยคเชื่อมโยงเหมาะสม และสะกดถูกต้อง ห้า สรุปข้อคิดหรือสาระน่ารู้ที่ได้รับจากบทความ
คุณครูจะพานักเรียนไปฝึกอ่านและวิเคราะห์บทความด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เพื่อเป็นแนวทางก่อนนะคะ บทความเรื่อง แมลงวัน แมลงวันเป็นแมลงที่พบได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน เรามักพบแมลงวันในช่วงเวลากลางวัน มันอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน ตลาดสด กองขยะ และบริเวณที่มีเศษอาหาร หรือสิ่งสกปรก วงจรชีวิตของแมลงวัน เริ่มจากไข่ ตัวหนอน ดักแด้ ตัวเต็มวัย ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันก็จะเจริญเติบโตเต็มที่ แมลงวันมีทั้งประโยชน์และโทษ ประโยชน์คือ ช่วยย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตให้เน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติ แต่โทษก็คือ เป็นพาหะนำโรค เช่น อหิวาตกโรค ไทฟอยด์และท้องร่วง ดังนั้น เราจึงควรรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด และเก็บอาหารให้มิดชิด
เราใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ในการตอบคำถาม แล้วสรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ Who ใคร บทความกล่าวถึงใคร บทความนี้กล่าวถึงแมลงวัน What อะไร ทำอะไร บทความกล่าวถึงแมลงวันเรื่องอะไรบ้าง ก็คือ แหล่งอาศัย วงจรชีวิต ประโยชน์และโทษของแมลงวัน Where ที่ไหน แมลงวันมักอาศัยอยู่ที่ไหน คำตอบคือ ตามบ้านเรือน ตลาดสด กองขยะ บริเวณที่มีเศษอาหาร When เมื่อไร แมลงวันมักปรากฏให้เห็นเมื่อไร เรามักจะพบแมลงวันได้บ่อยในช่วงกลางวัน Why ทำไม ทำไมแมลงวันจึงเป็นสัตว์ที่ต้องระวัง เพราะเป็นพาหะนำโรค How อย่างไร เราควรป้องกันโทษของมันอย่างไร รักษาความสะอาดเก็บอาหารให้มิดชิด เราสรุปใจความสำคัญของเรื่องแมลงวันได้ดังนี้ค่ะ แมลงวันเป็นแมลง มีวงจรชีวิตสั้น โตเร็ว พบได้บ่อยในช่วงกลางวัน อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนและที่สกปรก มีประโยชน์คือช่วยย่อยซากสิ่งมีชีวิต แต่ก็มีโทษ เพราะเป็นพาหะนำโรค จึงควรรักษาความสะอาด และป้องกันด้วยการเก็บอาหารให้มิดชิด
จบแล้วค่ะ ล่าขุมทรัพย์จากบทความ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการอ่าน และการเขียนใจความสำคัญจากบทความไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกเสริมทักษะ และแบบทดสอบหลังเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ